Surprise, motherfucker.
สวัสดีครับ ผม Star K.mer นะฮะ วันนี้ผมก็อยู่กับเกม Xshot นะฮะ อยู่กับมัมมี่ครับผม ตอนนี้นะครับ ผมได้รับ Request เข้ามานะครับ มีเด็กน้อยคนหนึงนะครับ หรือรุ่นน้องเขานะครับ บอกว่า อ่า พี่ๆ ตัวมัมมี่กูชตัวนี้นะฮะ อ่า ที่ปาระเบิดได้นี่ ปายังไงให้กระโดนให้คนกระเด็นออกมานะฮะ โอเคนะฮะ เทคนิคก็มีอยู่ประมาณสักไม่กี่ขั้นตอนฮะ ต้องใช้อาศัยโดยการกะจังหวะเอานะครับผม โอเคนะครับ วันนี้เราจะมา request กันเลยนะครับผม เริ่มจากจุด A ก่อนเลยนะครับ จุด A นี่เป็นจุดที่คนเขานิยมไม่ค่อยมากันมากนะฮะ ส่วนมากก็มีแต่พวกที่แบบเนี้ยยศเขียวขึ้นไปฮะเขาจะมาอยู่นี่กันนะฮะ โอเคนะ วิธีง่ายๆฮะ กด G นะฮะ อยู่ระยะประมาณใต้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 ตัวละครตัวนี้นะฮะ เห็นล็อกสองไหมฮะตรงนู้นนะฮะ นี่จะมีล็อกหนึ่งล็อกสองอ่าตรงกลางฮะ ให้เล็งมาตรงกลางนะฮะ กลางล็อกนี้นะฮะ จากนั้นแล้วก็คุณต้องเลื่อนเมาส์มาประมาณล็อกล็อกเห็นล็อกเห็นเส้นดำๆตรงนี้ไหมฮะ จากนั้นก็คลิกขวาค้างไว้นะฮะ อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องทำตามก็ได้ฮะ ไม่ต้องค้างก็ได้ฮะ คือวิ่งออกมาแล้วก็ปาไปเลยก็ได้ฮะ ถ้าถ้ายืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวคนด้านบนก็จะรู้ตัวนะฮะ เราต้องต้องใช้เวลาหน่อยนิดนึงนะฮะ โอเคนะฮะ อ่า แล้วก็จากนั้นก็ปาปาขึ้นเบียงเลยนะฮะ ปาปาขึ้นไปข้างบนเลยนะฮะ อย่างนี้นะฮะ ปาขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ โอเคนะฮะ อ่า เมื่อกี้ติดเสานะฮะ ไม่โดนนะ โอเค เดี๋ยวจะลองใหม่อีกทีนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่กระเด็นหมดนะฮะ โอเคฮะ ลอง ลองเข้าสู่รอบที่สองนะฮะ นี่ไง ติดแล้วครับผม โอเคนะฮะ อันนี้คือจุดแรกนะครับ เราจะมาดูจุดที่สองกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ จุดที่สองนะครับผม ก็เป็นจุดที่บั๊กนะฮะ ที่คนเทพๆเขาจะมาอยู่ตรงนี้กันเยอะแยะนะฮะ ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ เรามีตัวนี้ครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะ โอเคนะฮะ มีระเบิดก็ต้องใช้มันเป็นนะครับผม อย่าไปปาแบบวูซัวซีอย่างนั้นไม่ได้นะฮะ ปาไปหามันมันจะระเบิดให้มึงได้ที่ไหนล่ะ จริงไหมครับผม โอเคนะเราจะมาดูวิธีเทคนิคการปาตัวนี้นะฮะ เทคนิคตัวนี้ฮะ ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับผมก็ต้องใช้อาศัยโดยการลูกย้อยนะฮะ ลูกย้อยระเบิดนะครับผม โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมกะก่อนแป๊บนึงนะ โอเคฮะ ประมาณนี้นะครับผม อ่า เห็น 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 เห็นเส้นหนาตรงนู้นไหมฮะ ตรงกรอบหนาๆนี่ ชั้นโซ ชั้น ชั้นบนสุดเลยนะฮะ เล็งไปตรงนี้นะครับผม แล้วก็ปานะฮะ ปาขึ้นไปเลยนะครับผม อ่า ปาอย่างนี้เลย ปาไปเลย เอา มันเลยไปละ <laughs> เอาใหม่ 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 เอาลงมา ลงมาตบใหม่ โอเคนะฮะ เมื่อกี้กาผิดครับผม โอเคฮะ เราจะมาดูวิธีปาระเบิดนะ อย่างนี้นะฮะ ให้ย้อนลงมาอย่างเงี้ย แล้วก็กระเด็นออกมา โอ้โห กระเด็นฝั่งนู้นนี่เอง <laughs> ถือว่าก็กระเด็นอยู่นะครับผม อ่า โอเคนะฮะ มาจุดที่สอง เอ้ย ต่อไปก็เป็นจุดต่อไปเลยนะครับผม โอเคนะฮะ จุดที่สองเราก็ทำการ เอ่อ ปาระเบิดเรียบร้อยนะฮะ ถือว่าติดนะครับผม ตรงนี้นะฮะ โอกาสติดนะมีอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็แล้วแต่ดวงนะครับผม โอเคฮะ มาดูจุดต่อไปฮะ จุดหนึ่ง สองจุดหนึ่งนะครับผม เป็นจุดตรงที่ เอ่อ หลายคนนี่คือแบบรำคาญมากนะครับ เวลากระโดดมานี่ โอ้โห โดนยิงล่ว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 ง โอเคนะฮะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการปาระเบิดนะฮะ แบบสุดครัวเลยนะครับผม โอเคครับ สมมุติว่าศัตรูห่างมาระยะหนึ่งก้าวนะครับผม คุณสามารถปาให้ตกได้ภายในลูกเดียวนะฮะ หรือถ้าติดมุมนี่ก็โอกาสติดก็มีน้อยนะฮะผม แต่ถ้าเกิดยืนอย่างนี้ก็โอกาสติดสูงเหมือนกันนะฮะ โอเคครับ เราจะมาลองปาดูฮะ เงยหน้าเหมือนเดิมครับผม ล็อก ล็อกตรงมุมนะฮะ ล็อกมุมตรงนี้นะฮะผม อ่า แล้วก็ปาขึ้นไปเลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเข้าไป อ่า อันนี้คือโอกาสติดมีสูงนะครับผม แต่ว่าที่ผมปานี่คือมันไม่ติดนะ ก็จะต้องมีแบบติดบ้างไม่ติดบ้างนะฮะ ก็ลองไปใช้ดูนะครับผม ปาแบบนี้ติดนะฮะ บอกก่อนนะฮะ โอกาสติดลูกนี้นะฮะ มีอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จุดที่สามนะครับ จุดตรงหอนะครับ สมมติว่าคุณวิ่งขึ้นมาแล้วเจอดักอยู่หน้าหอตรงนี้นะครับ แล้วก็ถูกยิงตรงอัดกำแพงอย่างนี้นะครับผม เทคนิคง่ายๆครับ ง่ายๆสุดๆนะฮะ โดยการปาไปด้านหลังมันนะฮะ ปาย้อยไปด้านหลังมันนะฮะ อย่าไปปาตัวมันนะฮะ เดี๋ยวมันเด้งออกนะฮะ ปาย้อยให้ไปด้านหลังฮะ อย่างนี้นะฮะ ปาอย่างนี้นะฮะ อ่า แล้วมันก็จะเด้งมาหาคุณนะฮะ เดี๋ยวผมจะปาใหม่อีกทีนะฮะ ลูกนี้นะครับ มีโอกาสติดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะผม อ่า อันนี้ค่อนข้างที่จะติดยากฮะ แต่ว่าคุ้มนะครับผม คุ้มจริงๆนะฮะ สมมติว่าคุณโดนติดมุมงี้ ปาไป โอ้โห กระเด็นมาหา แล้วก็ควักเดียวรับรองสบายใจนะครับผม โอเคนะฮะ ปาใหม่นะครับผม ไม่ติดว่ะ โอเค ท่าทางจะติดยากนะครับผมลูกนี้นะฮะ แต่ว่าโอเคนะฮะ ใช้ได้อยู่นะฮะ ลูก ลูกนี้นะฮะ ก็ลองไปปาดูนะฮะ เผื่อแบบติดนะฮะผม โอกาสติดนะฮะ คาดเดาว่าจะมีประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเคนะฮะ โอเคครับ สำหรับด่านนี้ครับ ก็จะมีแค่จุดเดียวนะครับ ที่ผมบอกได้นะครับ วิธีปาให้คนที่มันยืนอยู่ตรงขอนไม้นะฮะ ให้กระเด็นลง ลงออกมานะฮะ ง่ายๆครับผม ที่คุณมองข้ามไปนะฮะ ไม่ใช่ว่าปาย้อยลงมาแล้วก็ระเบิดนะ ก็ไม่ใช่นะครับผม แล้วก็ไม่ใช่ปาหามันก็ไม่ใช่นะฮะ เทคนิคง่ายๆครับ ปาอัดนี่ครับผม ปาอัดตรงมุมนี่ครับผม อัดตรงนี้เลยครับผม ปาอัดแม่งเข้าไปเลยนะฮะ โอเคครับ เราจะมาดูวิธีการปาอัดจริงๆฮะ ยืนมายืนมายืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้เลย แล้วก็ปาลมกำแพงเลยอะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องชิดก็ได้ เดี๋ยวมันหล่น ไม่ต้องชิดก็ได้ เดี๋ยวมันหล่น เอ้ยปาอัดพื้นไปเลยเออนั่นแหละนี่แหละครับท่านผู้ชม เอ่อลูกนี้ครับติดติดง่ายครับผมลูกนี้นะฮะติดง่ายมากเลยฮะประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะลูกนี้นะฮะ ต่อให้ปาไปกี่ทีกี่ทีก็ตกนะฮะผมลูกนี้นะฮะถือว่าจัดว่าเด็ดนะฮะลูกนี้นะฮะ ง่ายๆครับผม โอเคครับ ด่านนี้มีแค่จุดเดียวนะที่ผมบอกได้นะคือปาอัดกำแพงเอ้ยปาอัดปาอัดปาปาอัดพื้นนะฮะตรงนี้เลยนะฮะโอเคนะฮะเราจะไปดูด่านต่อไปเลยนะครับผม จุดตรงนี้นะครับผม จุดตรงนี้นะฮะคุณสามารถปาง่ายๆนะฮะปาง่ายๆแบบเหมือนด่านด่านที่สามนะครับผมซึ่งง่ายๆนะฮะคุณอย่ามองข้ามนะฮะใต้ตีนนะครับผมตรงนี้นะฮะ ปาอัดเข้าไปเลยฮะอัดพื้นเข้าไปเลยครับผมอ่าน้องก็ลองปาดูนะปาอัดพื้นเข้าไปเลย ปึ๊บโอ้โหถือว่าติดนะฮะเมื่อกี้เด้งขึ้นไปข้างหน้านะฮะติดชัวร์นะฮะอันนี้ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ฮะ ถ้าเกิดศัตรูไม่ติดกำแพงแม่นไปนะฮะหรือถอยชิดเกินนะฮะก็อาจจะเด้งมาด้านหน้าหรือไม่ก็เด้งไปด้านซ้ายมือนะฮะโอเคนะฮะรู้กันนะครับผม โอเคนะเข้าใจตรงกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็มีเทคนิคการปาเพียงเท่านี้นะฮะใครที่ยังงงๆอยู่ครับว่าด่านไหนปายังไงก็สามารถ request เข้ามาในใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลองหาวิธีดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับเกม Xshot นะครับสวัสดีครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ มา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 ดิเอามาดิลองดูมามาลองดิมาลองดิมาดีมาดีมาดีมามากูสเหรอกูสเหรอกูสเหรอฮะกูสเหรอมามาดิ วี่ธรรมดาเองเชื่อไหม เชื่อไหมเชื่อไหมเฮ้ยติดกำแพงติดกำแพงโอ้เกือบเกือบแอะแอะ เฮ้ยแอะไม่ได้แดกไม่ได้เอ้ยเอ้ยเฮ้ยมันว้ามันว้ามันว้าแต่ละคนมันว้ากันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาดูวิธีการสู้กูสนะตั้งมาปิดท้ายเก็บเย็ดเค เฮ้ยเอออุ้ยนั่งนั่งเย็ดเคเฮ้ยไม่โดนเออโดนจนได้นี่แหละสาเหตุที่แพ้ไอ้เหี้ยตกไกลเหลือเกิน